กลับมาข่าวด่วนข่าวสดสดร้อนๆอย่างที่เกริ่นกันไว้นะฮะย้อนนิดเดียวก่อนหน้านี้คุณนุ๊กสุทธิดา
ค่ะ
อัปเดตอาการป่วยมะเร็งไทรอยด์ลามไปต่อมน้ำเหลืองก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวตกมันบันเทิงแบบ
ค่ะ
Exclusive ที่บ้านเลย ทีนี้คนก็เริ่มเป็นห่วงคือวันนั้นที่พี่นุ๊กให้สัมภาษณ์เราเนี่ยปุ๊บวันรุ่งขึ้นแกบินไปจีนเลยนะ
ค่ะ อืม
นะคือสี่ปีก่อนเนี่ยทำการรักษาผ่าตัดมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ไปแล้ว กลืนแร่เพื่อสลายเชื้อมะเร็งทั้งหมดสิบหกจุดสิบหกจุดที่ต่อมน้ำเหลืองนะ
อันนี้คือความคาดหวังแรกไง
อ่า
ว่าถ้าบินไปที่เนี่ยเนี่ยกวางโจวเนี่ยนะ จะไปโรงพยาบาลนี้นะ เพื่อไปกลืนแร่นะ
อืม
อ่า แล้วทำคลิปแนะนำนะว่าไปยังไง ก่อนที่ล่าสุดพอไปถึงโรงพยาบาลค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาก็ทำการตรวจอีกครั้งอะเนาะ พบว่าเชื้อมะเร็งยังคงหลงเหลืออยู่อีก สาม จุดบริเวณต่อมน้ำเหลือง รวมทั้งนุกก็ยังมีอาการนะคะ อาการจากการที่เชื้อมะเร็งภายในร่างกายเนี่ยคือตื่นเช้ามาแล้วหน้าผากบวมบ้าง ได้กลิ่นเหมือนควันไฟบ้าง คืออาการเหล่านี้ค่อนข้างกวนใจนุกนะ เพราะกระทบกับการทำงานในบางครั้ง
อืม
ก่อนที่จะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนซีคือคุณโก้ธีรศักดิ์เนี่ยนะคะ ให้รู้จักกับโรงพยาบาลมะเร็งในกวางโจวประเทศจีนค่ะ
พี่นุ๊กเข้าไป รับฟังก่อนนะขอคำปรึกษาแล้วก็เลยตัดสินใจไปแล้วก็กลับมาแล้วเนี่ยนะไปรักษามะเร็งอยู่ที่ประเทศจีนตอนแรกกะว่าจะฝังแร่แต่พอบินไปถึงปุ๊บฟังดีๆนะอันนี้ ช็อกเลยฮะ
อืม
ไปตรวจกับคุณหมอด้วยการอัลตราซาวด์และฉีดสีปรากฏคุณหมอพบว่ามะเร็งใหญ่กว่าที่คิดไว้และมันมีหลายก้อน
อืม
ที่สุดแล้วไม่สามารถด้วยรักษาโดยวิธีการฝังแร่ได้ ก็มีสองตัวเลือก
สองตัวเลือกค่ะ หนึ่งคือรักษาด้วยการผ่าตัดและการรักษาด้วยเซลล์ต้นกำเนิด เพื่อไปช่วยให้เซลล์รอบๆเนี่ยแข็งแรงและไม่กลายเป็นมะเร็งเพิ่มนะคะ ไม่ได้บอกให้หายนะ แต่หมายถึงว่าไม่ให้ขยายตัวมากกว่าเดิมอ่ะอ่ะ
อืม ยับยั้ง
อีกทั้งช่วยในอาการหน้าผากบวมได้กลิ่นควันเนี่ยลดลงด้วย ซึ่งวันนี้นุกเองนะคะ ได้มีการเปิดใจเกี่ยวกับอาการป่วยของตัวเองนะคะ และแนวทางการรักษาต่อไปค่ะตอนแรกที่ได้ทราบข่าวนะคะ ว่าก้อนมะเร็งโตขึ้น และมีการตรวจพบว่าจะมีจุดเกิดขึ้นที่บริเวณปอดด้วย รู้สึกตกใจนะ
อืม
เออ แต่ก็ไม่ได้หมดหนทางนะคะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยได้เสนอแนวทางในการรักษาที่ค่อนข้างจะมองเห็นทางออกค่ะ
คือเรื่องเชื้อมะเร็งที่ยังคงอยู่เนี่ยคุณผู้ชมพี่นุ๊กเขาก็บอกจริงๆสามีเองครอบครัวเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะ ตอนบินไปเนี่ย คิดว่าไปทำงานที่จีน
โอ้
เออคิดว่าไปทำงานที่จีนนุ๊กก็ตัดสินใจเรื่องแนวทางการรักษาก็คือว่าตั้งใจจะฉีดเซลล์ต้นกำเนิดแต่มันก็ต้องฉีดทุกปีราคาฉีดที่จีนพี่นุ๊กบอกว่ามันอยู่สักราวๆสัก สองแสนห้าหมื่น ต้องฉีดที่จีน ก็พูดตรงๆเลยเพราะที่ไทยยังไม่ถูกต้อง
อ่ายังผิดกฎหมายอยู่เอาใช้คำนี้เลยนะคะ
การตัดสินใจฉีดเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยไม่กระทบกับการทำงานอื่นๆของร่างกาย อีกทั้งเจ้าตัวยังกลัวการผ่าตัด กลัวการวางยาสลบ และจากประสบการณ์ครั้งก่อนแหมมันมีผลข้างเคียงหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าอ่ะยังไม่ใช่ตอนนี้ ความคิดที่อยากจะผ่าตัดเนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็กังวลอย่างที่บอกกันแหละ
ค่ะนอกจากนี้นะคะน้องนุ๊กเองเนี่ยยังแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่าในปีนี้นะคะคุณพ่อของเจ้าตัวนะคะยังพบยังตรวจพบมะเร็งลำไส้
อืม
แต่ก็ไม่ได้สอบถามคนในครอบครัวนะว่าอยู่ระยะไหนคุณพ่อน่ะตอนแรกก็กลัวค่ะแต่ด้วยจากการเห็นประสบการณ์จากลูกสาวแล้วเนี่ยนะคะจึงค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าจะรักษาหายได้ค่ะ
ทุกวันนี้ มีผู้ป่วยมะเร็งสองท่านในครอบครัวพี่นุ๊กบอกว่าที่บ้านเลือกที่จะไม่คุยเรื่องมะเร็งกัน
อืม
คือคุยไปแล้วมันอาจจะ หดหู่เปล่าๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยไม่คุยกันเรื่องโรคมะเร็งแต่จะคุยกันเรื่องทั่วๆไป พยายามดูแลกันก็พาไปกินข้าวมั่งอะไรมั่งทำให้ เรื่องมะเร็งเนี่ยมันอยู่กับเราเป็นเรื่องปกติ
อืม
ยอมรับว่าทุกวันนี้การต่อสู้กับมะเร็งมีกำลังใจที่ดีจากลูกๆทั้งสามคนแม้จะคิดว่าตอนนี้ พี่นุ๊กบอกเลยนะกำลังนับเขาดาวกับชีวิต แต่ก็พร้อมสู้ อธิบายให้ลูกชายฟังถึงโรคที่เป็นอยู่เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ซึ่งลูกๆมักจะให้กำลังใจและเชื่อว่าคุณแม่จะไม่มีทางจากพวกเขาอย่างแน่นอนขีดเส้นใต้พี่นุ๊กผมขออนุญาตสรุปความว่าคล้ายๆกับทำใจยอมรับอะไรบางอย่างเขาดาว
อืม เขาดาว
คำนี้คือ keyword สำคัญเลยพี่นุ๊กบอกว่า นับ เขาดาวกับชีวิต
ต้องบอกว่าคือเรื่องอย่างนี้เนี่ยพี่เต้นคือถ้าเกิด
อืม
เรารู้ว่าคนในครอบครัวของเรามีการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
อืม
ต้องมีการตรวจยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะความเสี่ยงที่จะเกิดในจุดต่างๆของร่างกาย
อ่า
ก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นควรจะตรวจร่างกายเป็นประจำที่เขาบอกเพราะยิ่งเจอเร็วบุ๋ม
อืมอืม ยิ่งรักษาได้โอกาสหายมี
ยิ่งรักษาได้โอกาสหายมีค่ะ
อืม
ดังนั้นอย่าไปอย่าไปคิดว่าเอ้ยไม่ตรวจร่างกายหรอกเดี๋ยวเจอส่วนใหญ่คนจะคิด
ไม่ตรวจก็ไม่เจอ
ไม่ตรวจก็ไม่เจอคือคิดอย่างนี้แต่พอวันหนึ่งพอมันมีอาการหนักๆพอมันตรวจเจอแล้วเนี่ยมันรักษาไม่ได้
อ่า
นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เจอมาเยอะมากแล้วค่าใช้จ่ายก็จะสูงสู้เป็นแบบว่าเจอตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะกลายอย่างเช่นอาจจะเริ่มเป็นเนื้องอกก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งจะอาจจะดูแลตัวเองได้ง่ายกว่าและเร็วกว่าด้วยซ้ำไป
เจอซะเร็วๆดีกว่า ฟังเสียงพี่นุ๊กเปิดใจ ฟังตกมันบันเทิงทางโทรทัศน์เป็นที่แรกเชิญครับ
ไม่อยากอยู่ร่วมกับมะเร็งนานๆแล้วค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าเออยังเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องช้อยที่คุณหมอที่จีนให้มาก็คือการไปฉีดเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ ซึ่งมันก็มีบางประเทศที่เขาอนุญาตให้ฉีดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คุณหมอ stage ไหน คุณหมอก็บอกว่า เอ่อ มะเร็งไทรอยด์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมะเร็งอื่นๆ ไม่ได้นับที่ขนาดแต่นับที่อายุ ต่อให้มีไซส์ที่เล็กแต่อายุเยอะก็ถือว่าเป็น stage ลึก เราก็เลยรู้สึกว่า คำว่าแก่กับมะเร็งนี่แก่เจ็บกว่า <laughs> ไม่รู้ดีกว่างั้นหมอไม่ต้องบอกนะคะ เจ็บ สามีก็กลับมาก็ถามเลยจากปกติไม่เคยถามว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่รู้ก่อนบินเขายังหันมาถามเลยว่าอ่ะยูไปรักษาตัวเหรอ บอกใช่ใช่จะไปจีน <laughs> จะไปรักษาตัวเขาอ้าวยูยังมีมะเร็งอยู่ที่ตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่เคยรู้มาตลอดหลังจากที่ผ่ามา สามสี่ ปีเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลย แล้วนี่ก็ไม่เคยได้พูดด้วยอะค่ะ เราอยู่ด้วยสภาพมะเร็งเนี่ยเราน่าจะอยู่จนเขา เรียนจบมั้งอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเรียนจบโรงเรียนอยู่แล้ว คิดว่านะ คิดไปเอง แต่ แต่มันก็ยังน้อยไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาเข้าวัยรุ่นอย่างเงี้ยสิบกว่าอย่างเงี้ยเราจะได้อยู่ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าสภาพจิตใจเขามากกว่านี้ก็ตัดผมสั้นใส่วิก รู้สึกว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเราต้องเริ่มเขาดาวตัวเอง <laughs> เราต้องใช้ชีวิตที่เราแบบมันเป็นเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แม่นุกหรือว่าไม่ใช่แม่ของน้องปิโป้ปะแปงอดัมหรือว่าไม่ใช่คนในละครมากจนเกินไป มันไม่มีใคร feel ความคำพูดนี้ได้เท่ากับคนที่เห็นความตายอยู่ตรงปลายจมูกอะ เราพูดเราจะไม่ feel เลยตอนเด็กๆเราพูดเฮ้ยเกิดมาทุกคนก็ตายมันคนละ feel กับวันที่เราเห็นว่าอ๋อความตายมันมันอยู่แค่เอื้อมจริงๆมันอยู่ปลายจมูกเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราผ่าน การรอฟังผลแล้วเหงื่อมันแตกทุกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจมันแบบ เวลาฟังแล้วมันแวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันผ่านตรงนั้นมาแล้วเราก็เลยรู้ว่าจริงๆไม่ใช่เราคนเดียวนะคะชีวิตทุกคนมันเกิดมา เกิดมาปุ๊บเนี่ยมันเขาดาวทันที
เอาจริงๆภาพภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่วาวานั่งหงายของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์พี่นุ๊ก
อืม ค่ะ
สุทธิดา exclusive ที่บ้านต้องเล่าย้อนความแบบนี้คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่เอ๊ะ หลายคนอาจจะอยู่ดีๆทำไมพูดถึงเรื่องการไปรักษามะเร็งในห้วงเวลานี้
ค่ะ
ต้นตอพี่บุ๋มเรื่องของเรื่องเนี่ยด้วยความหนิดหนมกันในระดับหนึ่งของผมกับพี่นุ๊กเนื่องจากเป็นนักข่าวและนักร้องยุค
ค่ะ
เก้าสิบ เห็นกันมาตั้งแต่ผมเล็กๆเนี่ยนะ ผมก็เห็นพี่นุ๊กเนี่ยเขาลงภาพใน ไอ จี Story ไปขึ้นศาล
อืม
ศาลที่มีนบุรี
ค่ะ
ตอนแรกจะถามเรื่องคดีผมก็โทรยกหูหาพี่นุ๊กพี่นุ๊กไปขึ้นศาลทำไม
อา ๆ อา
บอกว่าเขาเขียนข้อความแคปชั่นสั้นๆนะไม่ได้เป็นข่าวเป็นข่าวเลยนะ
ค่ะ
จากคดีแพ่งสู่คดีอาญา
อา แค่นั้นเอง ใช่จะเริ่ม
เออผมก็โทรไปถาม
จ
พี่นุ๊กขึ้นศาลคดีอะไร
ค่ะ
อ๋อพี่เตต่างคนต่างเรียกกันพี่พี่เต้นพี่นุ๊กขึ้นศาลเนี่ยจำเรื่องไอ้คนที่มาเช่าบ้านแล้วทำหน้ากากอนามัยปลอมอะไรย้อมแมวอะไรได้ไหม
อาๆ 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 ๆจำได้
โอเคจำได้ตอนเนี้ยจะฟ้องเป็นคดีอาญาแล้วคือแพ่งเรื่องค่าเสียหายก็จบไป
อืม
คือพี่นุกใช้คำประมาณโดยความรวมบอกว่าเหมือนผู้กระทำความผิดไม่ได้สำนงสำนึกอะไร
อืม
อ่ะก็เลยคดีอาญาเพิ่ม แล้วไปฟ้องเสร็จเออเนี่ยเดี๋ยวฝากบอกตอนแรกไม่ได้จะไปสัมภาษณ์นะฝากบอกด้วยนะพี่เต้นเดี๋ยวพอดีจะมีคอนเสิร์ตช่วยพี่ผีไฮแจ็ค
อืม
ถ้าจะลงข่าวให้บอกด้วยว่าเนี่ยคดีนี้แล้วก็ว่าวัน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตช่วยพี่ผีเพราะมีภารกิจต้องบินไปจีน
อืม
ผมก็ถามพี่นุ๊กจะไปทำอะไรไปจีน
อืม
ด้วยคุยโทรศัพท์ พี่เต้น ไอความเผือกเราเนอะ
อืม
เดี๋ยวพี่นุ๊กจะต้องไปรักษามะเร็งที่จีนแค่นี้เลยเอ้า
โอ้ตกใจเลยอะ โอ้
ผมว่าพี่นุ๊กทำไมต้องไปรักษาจีนทีนี้ก็เล่ากันมาเลยขออนุญาตพี่นุ๊กบอกว่าเอาอย่างนี้พี่นุ๊กผมขออนุญาตให้น้องเนี่ยหวาเนี่ยไปคุยหน่อยได้ไหม
อา อืม
ตอนแรกก็ เอ๊ะจะไปดิเอ๊ะ
ก็เอ๊ะ เกรงใจอา ๆ ๆ
ก็เกรงใจกันไปกันมา อ่าก็ได้ค่ะพี่เต้นเดี๋ยวไปเนี่ยวันนี้ตามภาพที่ปรากฏเอาสักบ่ายสองก็แล้วกันก็เลยตอนแรกเนี่ยจะถามเรื่องคดี
อืม อะฮะ อา
ลุกลามมาตกมันบันเทิง NineEntertain เขาก็เปิดประเด็นเรื่องที่พี่นุ๊กบินไปจีนนี่แหละ
แต่จริง ๆ แล้วหลายคนก็สง สงสัยแล้วก็สนใจเพราะว่าบางคนเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็ป่วย
อืม เออ
เยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อยากจะรู้ว่าวิธีการรักษามีอะไรบ้าง
ใช่ไหม
อืม
อืมคือก็ต้องบอกว่า คือคือหลังไมค์เนี่ยพี่นุ๊กก็บอกพยายามบอกว่าพยายามอย่าอย่าอย่าเรียกพี่นุ๊กว่าเป็นผู้ป่วยครับว่าบอกฝากหวาบอกมา พอบอกว่าป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้แล้วเนี่ยคนรอบข้างเราเข้าใจนะเป็นยังไงมั่งป่วยอย่างนั้นเป็นห่วงคือพี่นุ๊ก ด้วยความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมากังวลใจกันมากเกินไปแต่ถามแล้วสะท้อนกลับไปในมุมพี่นุ๊กเนี่ยนะ
อืมๆ
พี่นุ๊กเองอย่างที่บอกว่ามันมี keyword อยู่หลายคำที่พี่นุ๊กก็เหมือนจะ เตรียมรักษาเตรียมวางแผนชีวิตอ่ะ
คือ คือต้องบอกว่าคนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่เป็นแบบนี้
อืม
สิ่งเดียว สิ่งแรกเลยที่ห้ามคือเครียด
ถูก
จริงห้ามเครียดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าความเครียดเนี่ยนะ
อืม
ยิ่งทำให้ทุกอย่างร่างกายคือรวนแล้วก็พัง
มันเร่ง
มันเร่งปฏิกิริยาทั้งหมดเลย
อืม
สิ่งแรกคือนิ่งๆ สงบ แล้วก็มองโลกในแง่ดี จิตใจสบายๆ แล้วก็มองโลกในแง่บวกให้กำลังใจตัวเองไว้เยอะๆว่ายังไงต้องรักษาให้หายได้
วันแรกที่หวาหวาไปสัมภาษณ์เรื่องนี้ที่บ้านพี่นุ๊ก exclusive ตามภาพเนี่ยพี่นุ๊กถ้าพูดถ้าจำไม่ผิดนะเขาพูดประมาณว่า มะเร็งมันจะแพ้แค่ความเครียดนั่นแหละซึ่งพี่นุ๊กเองก็ ก็รู้ตัว คือ
เคย
อ่าเห็นไหม
เคยเริ่มแล้ว
อ่า
และเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองเลยค่ะ
ทัน เห็นไหม วิธีกินวิธีการใช้ชีวิตการควบคุมอารมณ์
ถ้าถ้าใครติดตามหมุมมาตั้งแต่สมัยแบบเข้าวงการใหม่ๆ จะรู้ว่าปนัดดาวงศ์ดีเป็นคนที่เป๊ะทุกเรื่อง
เออ อืม
ซีเรียสมาก ตรงต่อเวลาสุดๆ อะไรที่แบบ คือพี่เต้นจะเห็นตั้งแต่แรกๆ
กรี๊ดกรี๊ด
เป็นคนแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ
อืมทุกวันนี้ผ่อนไปเยอะแล้ว
โอ้โห
ผ่อนไปเยอะแล้ว
ทำบุญเยอะๆ feel สบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่แรงเหมือนสมัยก่อนเห็นปะ
อืม เออใช่ใช่
เออแล้วก็ไม่เอาแบบดึงเรื่องเข้ามาในหัวเยอะมาก
อืม
เปลี่ยนเลยค่ะแล้วเซลล์มันก็ไม่กลับมา
นี่นะอันนี้ก็เล่าที่มาที่ไปคือทุกคนคงทราบแล้วแหละเรื่องมะเร็งไทรอยด์หลายปีมาแล้วที่พี่นุ๊กเคยเล่าแล้วอยู่ดีๆทำไมทำไมกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกจุดเริ่มต้นมันคือพี่นุ๊กไปขึ้นศาลเรื่องคดีคนมาเช่าบ้านก็เลยสอบถามกันพัวพันต่อเนื่องกันมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ